ขออีกรอบนะคะ เอาให้คล่องนะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ กางห้าหมุนหก ตั้งเจ็ด จบแปด เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้าหมุนหก เจ็ด และแปด อ่ะครูขอทำอย่างนี้พร้อมกันสองรอบ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้าหมุนหก เจ็ด แปด ต่อ หนึ่ง สอง สาม และสี่ กางห้าหมุนหก ตั้งเจ็ดและแปด
โอเค เป็นปลาสลิด เป็นปลาสลิด ที่มาเป็นปลาสลิด
ใครได้หมดแล้วมาข้างหน้าลูก ใครก็หนูมาได้ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ กางห้าหมุนหก เจ็ด แปด ต่อ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ห้า ห้า หก เจ็ด แปด และหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชุดแปด และหนึ่ง สอง สาม สี่ ตบ ห้า หก แปด เจ็ด แปด หนึ่ง นั่นแหละ เข้าใจไหมคะ โอเค อ่ะคนนี้ได้ยังลูก
เป็นตัวอะไรนะ
ม้าม่วงค่ะ
ม้าปลาม่วงใช่ไหมโอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีมค่ะ
โรงเรียน
สปค่ะ สมุทรปราการ
Over line เยอะๆ over line เยอะๆ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด และหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นแหละประมาณนี้
อ่ะ
มานะ
เล่นเป็นใครครับ เล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
ปะการังค่ะ
ชื่ออะไรครับ
กวางค่ะ
โรงเรียน
สมุทรปราการ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วพูดคำว่าหนึ่งก็จะก้มหัวลงจะหนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งก็เป็นม้าน้ำ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขึ้นให้มันแบบให้มันดูผิวหน่อย เออเราไม่ได้แข่ง
คือเดินทางนี้นะพี่เมลพี่เมลจะเป็นอย่างนี้
เออ
พี่บอลจะเป็น
ห้า หก เจ็ด แปด up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม 5 6 7 8 1 2 3 4 5
พี่โบ๊ทเป็นมือซ้ายขึ้นที่ 2ลง 3
7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
อ่ะเล่นเป็นใครเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นมานะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิมครับ
โรงเรียน
สมุทรปราการครับผม
5 6 7อยู่กับพี่1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หน้ามองไปข้างหน้านะลูกอ่ะขอดู
แปดใช่
ห้าหกหน้ามองมาข้างหน้านะลูก5 6 7 8 1 2 3ไป5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8อ่ะแล้วคราวนี้หนูดูครูนะ ดู acting ครูนะลูกออกมาเราต้องมั่นใจในแม่น้ำของเรานะออกมาปุ๊บยืดไว้ เชิดภูมิใจ เมืองเราคือมหาสมุทรคือเป็นขึ้นชื่อของจังหวัดเรานะลูก ยืด1 2 3 4ยิ้มอมยิ้ม6 7 8แล้วก้ม1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หนูลองใส่หน้าเข้าไปให้ครูดูนิดนึงนะ
8 2
2 3
ด้านหลังต่อไม่เอา
5 6 7 8 2 2 3 4 5 6
อีกรอบหนึ่ง5 6 7 let's go 1
แล้วพอวิ่งมายิ่งสมมติว่าเราเป็นอยู่โค้งในใช่ไหมลูกอาจจะช่วยเพื่อนโดยการไม่ต้องก้าวเยอะมากพร้อมกันนะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6เนี่ยอันนี้มันต้องเป็นเส้นตรง
ทุกคน keep character ไว้นะ
นะลูกเพราะว่าหางอะจะวิ่งกันผิดเลยแหละหางเขาจะวิ่งกันผิดเพราะว่า
ขอดูตรงนี้มา
เขาจะกว้างกว่าเราอ่ะเอาใหม่นะข้างหลังสู้ๆนะลูกนะ
8 1
5 6 5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8จะเล่าภาพให้ฟังว่าเรา
1 2 3 4
หนึ่งวิ่งออกมาวิ่งออกมาปุ๊บ เรื่อยๆผ่านคนดูคนดูมาปุ๊บ พอมาถึงหน้า stage ปุ๊บหนูพาเพื่อนตีวง ตีวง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 
1 2 3
เป็น1 8 1 2 4 5 6 7 8
4 3 3 4 5 6 7 7 8 ตี1 2 3 3 4 5 6
อ่ะ ปลาสลิด
แล้วหน้า inner มาด้วย3 3 4หน้า5เอียงโบกไป7และไปขึ้นมืออย่างนี้เข้าใจไหมคะโอเคมา5 5 6 7 8 1 2 4 3 3 4 4 5ขึ้นคำว่า5ลูก1กับ5 5 5 6 7 8 1 2 4 4 4ขึ้น5 6 7 7 8 8 1 2 3 3 4 5ตรงนี้หนูทำมือได้แต่หน้าหนูไม่ไป หน้าหนูอยู่อย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้พี่อยากได้เป็น1 2 3 3 4หน้า5 6 7 7 8 แอด1อย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ
ที่
1
5
2 3 3 4 4 5 6 7 7 8 4 1 2 3 3 4 5
ถูกต้อง 5 and turn ได้ไหม1 2 3 4 and 5
1
ได้ไหมพอขาเราไขว้อยู่นี้ถูกไหมคะ ขาไขว้นี้แล้วก้าวต่อที่
5
6 7 and 8
1
โอเคขออีกรอบหนึ่ง
3 3 4 5
อันนี้พี่ขอ
มือ
มือไม่หักมา เอาแบบปล่อยๆอีกรอบหนึ่ง 5 6 7 let's go
6 7 8 แอด 1 2 3 3 4 5
1 2 3 4 and 5 and turn แล้ว
อยากได้ตำแหน่งมือแบบขึ้น
and 5 6
ขึ้น
3 4 and ใช่จะเร็วมาก and 5ถูกต้อง
5 6 7 8 แอด 1 2 3 3 4และ5
วาดนะ วาดขึ้นมาด้วย and ต้อง 1
6 7 8 8
บิดสะโพก 1 2 วาด3 4 มุด 5 6 7 8ต่ออาจจะเดินทางต่อ
1 2 3
หมายถึงว่าตอนมุด 5 6 เราจะเดินต่อแต่ตรงนี้พื้นที่มีแค่นี้บอกไว้ก่อนคร่าวๆอ่ะโอเคไปเดินมาใหม่
5 5 5 6 7 8 1 2 4 3 3 4 แอด 5 6 แอด 7และ8แอด 1 2 3 3 4แอด 5
รอเพื่อนด้วยจ้ารอเพื่อนด้วย 5เกิน เอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้ว
ค่ะก็คืออันนี้ก้าวมาข้างหน้าใช่ไหม
ขาซ้ายไปข้างหน้า เทิร์น 7และ8และ1 1คือขานี้
5
ทำมือไหม7และ8และ1 2 3 4
5 6 7 8 1อยู่กับพี่ลูกอยู่กับพี่5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2ข้างหลังลูกทำไมขึ้นไม่พร้อมกันคะหนูขึ้นจังหวะไหน
ห้าเทิร์นหก เอ้ยทำไมขาผิดเอาใหม่เร็ว
อันนี้หนูขึ้นจังหวะไหน หนู3 กับ
ห้าหกเจ็ด
7เอาทำให้ชัดนะลูกนะ
แปดไปหนึ่งสองสามสี่ว่า
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
หก เจ็ด เก้าขา เจ็ดและแปดและ หนึ่งเอ็นหนึ่งเอ็นตัวแล้วหนึ่ง ทำไมหยุดให้ได้
ไม่เป็นไรลูกก็เป็นคนเดียวที่จังหวะไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหมครูเข้าใจ
ห้า
คือเราไม่ได้เต้นผิดลูกเราซ้อมมาอย่างนี้เราต้องมั่นใจลูกเข้าใจเข้าใจ
เจ็ดหก วันห้าหกเก้าเจ็ดและแปด ห้าเทิร์นหก ขาขวา เจ็ด และ แปด และ หนึ่ง อีกรอบหนึ่งเร็ว9 4ครั้งให้ได้ห้า มาเร็ว ห้าหกเจ็ดโกหนึ่ง ว่าห้าหกเจ็ดและแปดและหนึ่งเอ็นให้ได้ ห้าเทิร์นจำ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 หยุดให้ได้ ขวาซ้ายขวาซ้ายเบรก ซ้ายเบรกถูกต้อง ช้าๆหน่อยช้าๆ ขึ้น ขึ้นยังไงอ่ะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8
มันจะดูเป็นม้าไปไหมมันจะดู ไม้ที่ อุ้ยโทษ โอเคได้ ชุดมันได้ใช่ไหมชุดมันได้ใช่ไหม ไม่ได้หมายถึงว่าชุดมันแบบ ยืดหยุ่นได้ใช่ไหม ไม่แต่มันต้องแข่งก่อนมา แล้วเอาไป เพิ่มมือให้หน่อยครับตอนดาวหนึ่งสอง เจ็ดแปดหนึ่งสอง
ต้องมีท่านี้ใช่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 
ใช่ห้า เจ็ดแปด
ต้องมีมือด้วยต้องมีมือด้วย
สองจังหวะแต่ตัวสี่จังหวะใช่ไหม เจ็ดแปดใช่หนึ่งเอาซ้ายขึ้นก่อนแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มองนี้มองนี้มองนี้เออ
เจ็ดแปดหนึ่ง
มองนี้มองนี้
สองสามสี่
เออ
ห้าหกมือเจ็ดถูกต้องเก่งมาก
มองคนดูมองคนดู
ได้หมดยัง เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวจะบอกว่าออกคนละแปด ทวนท่าใครไม่มีท่า เป็นไร หลับไปก่อน แปด
7 8
โอเค
1 2 3
เอาให้จบขาขวา
8 2 2 3 4ดีกว่าเปลี่ยนไปหน้า up แล้วเนาะ ได้ไหมลูก
อันนี้ยากไม่ยาก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะคุณหมอดูไปได้ก่อนแค่ห้าหกเจ็ดแปดก่อน อ่ะหมุนตรงไหนลูก